สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาต่อกับเจ้าหนู Alba จิ๋วผจญภัยนะครับ โดย part ก่อนนะครับ เราได้บินกลับมาเยี่ยมคุณปู่และคุณย่าที่เกาะแห่งนี้นะครับ และได้มาเจอเจ้าหนูไอเนสเพื่อนของเรานั่นเองนะครับผม โดยระหว่างทางนะครับ พบเจอเจ้าโลมาที่ติดตะข่ายอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ได้ไปตามคนมาช่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อ part ที่ 2 กันเลยละกันนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับผม เราไปต่อกันเลยฮะ เอาละฮะกลับมาอยู่ที่บ้านของเรากันนะครับ เหมือน part แรกนะครับ ผมจะบอกว่าเรานั้นนั่งเรือกลับมาที่โรงแรมใช่ไหมฮะ แต่เหมือนจะไม่ใช่นะครับผม เพราะว่าเรามาอยู่ที่บ้านบนเกาะนะครับ จะเป็นบ้านอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนโซนนี้จะเป็นโซนบ้านพักบนเนินเขาอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนข้างล่างนี้จะเป็นแบบว่าโซนพวกร้านค้าอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็มีโรงแรมด้วยตรงนู้นนะครับตึกสูงๆนะฮะไหนดูซิว่าบ้านเรานั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บผ้าก่อนนะครับ เด็กดีเด็กดี ได้มาหนึ่งหัวใจนะครับ บ้านเข้าได้ไหมยังเข้าไม่ได้นะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย ส้มเหรอ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ข้างบนขึ้นมาเก็บผ้าที่ตากไว้นะครับ ฝั่งโน้นมีใครอ่ะกำลังส่องกล้องอยู่ เราสามารถเข้าไปคุยได้ไหมเหมือนจะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังออกจากบ้านนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณปู่คุณย่าก่อนละกันนะครับ ไปช่วยปู่เขาหน่อยนะ หลานเทอาหารนกลงในที่ใส่อาหารบนต้นไม้ไม่ได้เลย ตอนนี้ปู่พร้อมแล้วนะ Alba ถ้าเติมอาหารแล้วก็น่าจะมีนกมากินเพียบเลยล่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้คือเราให้เติมอาหารลงในที่ใส่อาหารบนต้นไม้นี้นะครับ เรากดเติมอาหารเลย ดูสิพวกนกมากันแล้ว เตรียมตัวเลยนะ Alba นี่น่ะ มือถือเก่าของย่า มันมีแอปสแกนสัตว์ป่าอยู่ด้วย แค่เล็งและกดสแกนได้แล้วหลานลองสแกนนกที่กำลังกินอาหารดูสิ ใช้แอปกล้องสแกนนกที่อยู่บนที่ใส่อาหาร เราก็ถือโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ กดเลข2ปั๊บ แล้วก็เล็งไปที่ นกพวกนี้นะครับ แล้วกดสแกนยังไงเอ่ย คลิกซ้ายได้ไหม ถ่ายรูปคลิกซ้าย ค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ กด E ระบุตัวสัตว์นะครับ โอ้ แอปอะไรเนี่ย สแกนรูปภาพได้ด้วย ตรวจพบ นกกระจอกใหญ่นะครับ ระดับทั่วไปนะครับผม เสร็จสิ้นเลย พอเราถ่ายนกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่านกชนิดนี้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ รายชื่อก็คือนกกระจอกใหญ่นะครับ มันก็จะขึ้นไปในคอลเลกชันของเรา ดูทรงละ แล้วหนูรู้ยังว่านี่นกพันธุ์อะไร เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไปก็คือว่ารู้แล้วนะครับ พยักหน้า นี่ ระบบพยักหน้าแบบคอหัก <laughs> นั่นมันขี้โกงนะ เห็นนะว่าหลานใช้แอปนะเอ้า ก็ย่าเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าใช้แอปสแกนนี่ นั่นมันเป็นแอปที่ดีเลยล่ะ เห็นไหม และมันก็ใช้ได้กับสัตว์ทุกชนิดเลย ไม่รู้แหละ เราไม่ผิดนะครับ เพราะย่าบอกให้ใช้แอปสแกนหลานไปเดินสำรวจได้แล้วนะ ขอให้สนุกกับการสแกนสัตว์ล่ะโอเคนะครับ quest ที่1นะครับ สแกนสัตว์ที่แตกต่างกัน 5 ชนิดด้วยมือถือ ไหนคุณปู่เมื่อกี้มีอะไรจะคุยด้วยเหลือแค่เพิ่มรูรับแสงนิดหน่อย ที่ปู่พูดมามันก็คือการปรับกล้องนะ Alba วันนี้แจ่มใสดีจริงๆ ออกไปเล่นได้เลยปู่ว่าจะอยู่ตรงนี้อีกสักพักโอเคฮะ เมื่อกี้นะครับเราทำการถ่ายรูปนกตัวนี้ไปนะครับ และเมื่อเราทำการสแกนนกตัวนี้ไป เหมือนมันจะขึ้นไปอยู่ในสมุดของเรานะครับ เป็นว่าสมุดคอลเลกชันอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่านกกระจอกใหญ่มีเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แปลว่าเราค้นพบแล้วนั่นเองนะครับ มาคุยกับคุณย่าต่อหลานจะต้องชอบการสแกนแล้วก็ระบุชนิดสัตว์ต่างๆแน่ๆ ทุกวันนี้สัตว์บางชนิดนี่หายากมากเลยนะ แล้วก็ออกจากบ้านนะครับ ย่าเกือบลืมไปเลย Alba เอาแผนที่นี่ไปด้วย หนูจะได้ไม่หลงทางยังไงล่ะ ขอให้สนุกนะจ๊ะ ป๊าบได้แผนที่มานะครับแมปป้า Official ด้วยนะครับ กดเลข3ขึ้นมานะครับ เพื่อดูแผนที่ นี่ฮะ มันก็จะระบุสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทชายหาดทิศเหนือ บ้านเรานะครับสวนส้มเมือง เขตอนุรักษ์ธรรมชาติ เขตก่อสร้าง ทุ่งข้าว แล้วก็ฟาร์มเลี้ยงไก่นะครับ เหมือนเกาะนี้นะครับจะชื่อว่าเกาะพินาเดลมานะครับ ส่วนเกาะข้างล่างนะครับ เหมือนจะชื่อว่าลาโลคิวตานะครับ ไม่รู้ว่าเราสามารถเดินทางไปได้หรือเปล่านะครับ มีข้อความขึ้นมาใหม่นะครับ ตามหานายกในเขตอนุรักษ์นะฮะ มันจะมี quest รูปดาวเสริมเข้ามานะครับ จะเป็นคำประกาศของท่านนายกนะครับ คือเราต้องตามหานายกในเขตอนุรักษ์นะครับผม มันจะขึ้นใน map แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราต้องไปตรงนั้นด้วยนะครับผม แต่ก่อนจะไปกันนะครับ เดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะเห็นว่ามีคนนั้นกำลังที่จะถ่ายรูปอยู่นะครับผม เผื่อเรานั้นได้ถ่ายรูปด้วยนะฮะ สวัสดี พี่ชื่อยุนนะ เป็นสมาชิกของชมรมถ่ายรูปสัตว์ป่านะ น่าเสียดายที่ตอนนี้ชมรมเหลือแค่เพียงพี่กับคาร่า2คนเอง เดาว่าเธอเองก็เป็นคนที่รักธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ที่เนินเขานี้มีสัตว์น่าสนใจอยู่เพียบเลยล่ะ พี่อยากให้พวกมันอยู่นิ่งๆ จะได้ถ่ายรูปพวกมันได้ อันนี้เหมือนจะเป็นป้ายที่แนะนำสัตว์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ แต่มันจะทรุดโทรมมากแล้วนะครับผม ไหนเราเอามือถือขึ้นมาแล้วก็มาสแกนดูว่ามันมีสัตว์อะไรบ้างนะครับ นกเขียวยุโรปนะครับ แล้วก็กระต่ายป่ายุโรป โอเคฮะ ข้างล่างมีสัตว์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายดูแล้วกันนะครับ ยังไม่ตรวจสอบเนาะตัวนี้ ยิ้มหน่อย ค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ ระบุสัตว์ครับ นี่ครับผมแกะสเปนนะครับระดับทั่วไปนะครับผม ได้มาแล้ว1ตัวนะครับเหลืออีกประมาณ3ตัวนะครับใช่ไหมใช่ฮะเหลืออีก3ตัวนะครับ ซึ่งแกะนี้นะครับพบได้ทั่วไปนะครับผมอยู่บริเวณเนินเขานั่นเองนะครับเหลืออีก3ตัวนะครับไปถ่ายที่ไหนดี เราสามารถถ่ายกระต่ายตรงนั้นได้ไหม ซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นเปล่า เห็นนิดนึงอะ ถ่ายแล้วไกลไปเลยครับกระต่ายป่ายุโรปนะฮะอุ้ยตัวนี้ตัวพิเศษด้วยนะครับผม ไหนขอดูสิกระต่ายป่ายุโรปนะฮะ ระดับพิเศษเลยนะครับผมพบได้ที่เนินเขาเหมือนกันนะครับโอเคครับเลข2ตัวนะครับ เราไปหากันดีกว่าไอตัวนี้ถ่ายได้ไหมเนี่ยนกเนี่ยเอาถ่ายได้เฉยเลยถ่ายเลยครับอย่าเป็นรอนี่นกเขาไฟนะครับพบได้ทั่วไปนะครับผมเอาแสดงว่าไอ้พวกนกที่มันบินบินอยู่นี่สามารถถ่ายได้หมดเลยนะครับนี่ฮะพบได้ตามป่าทั่วไปนะครับนกเขาไฟมาฮะเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายนกสีเขียวนี้นะครับมันจะเป็นไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวซ้ายล่างเนี่ยแต่ว่าชื่อมันขาดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านกตัวนี้จะชื่ออะไรนะครับมันบินไปไหนละ นี่ การ tracker ขั้นเทพ ถ่ายครับนี่กำลังตรวจสอบ นกกินผึ้งยุโรปนะครับ ไหนขอชมหน่อยฝีมือของเรา นกกินผึ้งยุโรปนะฮะอยู่ระดับหายากเลยนะครับพบได้ที่เนินเขาเหมือนกันนะฮะโอเค แล้วตอนนี้เหมือนภารกิจเรา จะเสร็จแล้วนะครับแล้วมันขึ้นมาใหม่เลยว่าสแกนสัตว์ที่แตกต่างกัน12ชนิดด้วยมือถือโอ้โหไปเรื่อยเลยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปพบกับนายกดีกว่านะครับมาดูซิว่าระหว่างทางที่เราเจออะไรบ้างเอ๊ะตัวอะไรอะ อ๋อมีอยู่แล้วนะครับ ไปกันต่อครับไหนถ้าเกิดเราใส่อาหารไป มันจะมีนกมาเกาะหรือเปล่าเอ้ยตัวใหม่ครับตัวใหม่ตัวใหม่ ถ่ายรูปเลย นี่ มีระบบโฟกัสหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับโทรศัพท์รุ่นนี้พบได้ทั่วไปนะครับ นกติ๊ดใหญ่โอเคฮะไม่ทราบเหมือนกันว่านกพวกนี้ มันจะมีชื่อจริงๆหรือเปล่านะครับหรือเป็นแค่นามสมมุติมาในเกมนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอเก็บขยะก่อนนะครับไอ้พวกนี้ นี่ เฮ้ยนั่นกระรอกนี่ ไหนดูซิถ่ายได้ไหมกดถ่ายฮะแล้วก็ระบุชนิดสัตว์ไปเลยครับผม กระรอกแดงนะครับพบได้ทั่วไปนะฮะ ดูสิปั๊บ กระรอกแดงนะครับพบได้ที่ในป่านะฮะระดับทั่วไปโอเคครับผมเหลือกี่ตัวเนาะ เลข5ตัวนะครับ5ชนิด10ไปได้5ตัวตรงนี้ก็มีป้ายนะครับว่าห้ามสูบบุหรี่หรือว่าห้ามจุดไฟนั่นเองนะครับเพราะอาจทำให้เกิดไฟลามป่าได้นะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณใหม่นะครับผมเพราะว่ามีป้ายแนะนำสัตว์ด้วยนะครับว่ามีนกชนิดไหนบ้างอยู่แถวนี้เอ๊ะ เหมือนเราสามารถที่จะย้ายป้ายไปใส่ได้นะครับเหมือนฝั่งซ้ายบนที่จะเป็นนกติดใหญ่ที่เรามีนะครับเอามาซ่อมแทนแล้วกันนะฮะ กระรอกแดงด้วยนะครับเอามาซ่อมแทนอ๋อยังเหลืออีก2ตัวนะครับที่เรายังไม่ได้ถ่ายมานกหัวหงอน ตัวสีน้ำตาลน้ำตาล2สีไหนดูซิแถวนี้มีหรือเปล่า มันอยู่ไหนเนาะไอ้นกหัวหงอนตัวนี้ถ้าจะให้หาคงหาทั้งวันแน่ๆนะครับ เฮ้ยเจอแล้ว ยิ้มหน่อย เจอแล้วครับนกหัวหงอนชนิดพิเศษเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราทำการเอากลับไปแปะแล้วกันนะฮะเพื่อซ่อมแซมบอร์ดแนะนำสัตว์แถวนี้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสกลับไปบ้านก็จะกลับไปแปะที่เดิมแล้วกันนะครับตรงเนินเขานะฮะ ต่อไปเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็นชื่อว่าเหยี่ยวนกกระจอกนะฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรา ไปหาท่านนายกก่อนดีกว่านะครับเดินตรงไปเลี้ยวขวาโอเคฮะระหว่างการเดินนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปที่จุด checkpoint เลยแล้วกันนะครับเมื่อถึงแล้วนะฮะข้างในหรือเปล่านะนั่นไง Alba ทางนี้เรากำลังสงสัยอยู่ว่านายกเขาจะพูดเรื่องอะไรไม่แน่เขาอาจจะประกาศเรื่องฟื้นฟูเขตอนุรักษ์ก็ได้นะเธอรู้ไหมช่วงหน้าหนาวที่แล้วน่ะมีไฟไหม้จนเกือบทำให้ป่าหายไปหมดเลยเฮ้อดูเหมือนพวกเราจะมาทันเวลานะการฟื้นฟูที่พวกเธอพูดถึงน่ะมันดูน่าสนใจมากเลยล่ะแถวเขตอนุรักษ์มันโดนปล่อยร้างมานานมากไปแล้วเห็นด้วยทุกๆปีหนูกับ Alba อยากจะมาเล่นที่นี่ตลอดเลยเราเคยมาที่นี่มาก่อนตอนนั้นหลานหัดเดินอยู่เลยแล้วจริงไหมที่ปู่ของเธอบอกว่าเธอเคยเห็นลิงมาก่อนน่ะลิงสเปนน่ะอิจฉาอ่ะใช่แล้วเจ้าแห่งป่าเลยล่ะเราเคยเห็นมันอยู่ในเขตอนุรักษ์น่ะโห น่าอิจฉามากฉันเองก็อยากจะเห็นเจ้าลิงนั่นเหมือนกันนี่ดูเหมือนนายกเขาจะเริ่มประชุมแล้วเราไปดูกันเถอะ และนี่ก็คือนายกโทนี่นะครับเอาละชาวเมืองเซกาเล่าทุกท่านผมมีข่าวดีเกี่ยวกับเขตอนุรักษ์จะมาบอกนะพวกเราจะเปลี่ยนมันให้เป็น ทึม Hotel de Lujo โรงแรม 5 ดาวยังไงล่ะ เอาละฮะ ต่อจากนี้ประท้วงแน่ๆนะครับเขตอนุรักษ์เปลี่ยนเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผมว่าทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าเขตอนุรักษ์มันแย่เกินกว่าจะบูรณะแล้วล่ะ แต่โรงแรมนี่สิจะมาช่วยทำเกาะของเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง นักท่องเที่ยวจะกลับมาพร้อมกับงานใหม่ๆ และโอกาสต่างๆมากมาย ฉะนั้นผมขอแนะนำให้ทุกท่าน พบกับปาโค ชายผู้อยู่เบื้องหลังโรงแรมของเรา ขอบคุณครับท่านโทนี่ ในมุมมองของผม ผมมองว่าโรงแรมคือความหรูหรา ความสะดวกสบายและโอกาส เป็นดั่งท้องฟ้าที่ไร้ข้อจำกัด บริษัทของผมจะสร้างโรงแรมนี้ตามกำหนดการที่เราตั้งไว้ อันที่จริง เราได้เริ่มก่อสร้างมานิดหน่อยแล้วครับ ขอบคุณมากปาโค พูดได้เยี่ยมจริงๆ ผมจบการประชุมเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาฟังกันนะครับ และเราก็จะไม่รับคำถามใดๆทั้งสิ้นด้วย อ้าว มาบอกแล้วไปเฉยเลย โรงแรมเนี่ยนะ น่าสนใจดีแฮะ เขตอนุรักษ์มันแย่เกินกว่าจะบูรณะงั้นเหรอ เดี๋ยวเราได้รู้กัน เห็นไหมว่าไม่พอใจแน่ๆ คนนี้ Alba ไปค้นหาความจริงกัน ตอนนี้เลย โอเคฮะ เหมือนเรื่องโรงแรม 5 ดาวเนี่ยจะมีคนที่แบบว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะครับ ส่วนคนที่เห็นด้วยนั้นก็เหมือนว่าจะแบบว่าจะเสียดายเขตอนุรักษ์นี้นะครับ ว่ามันจะถูกทำลายไปหรือเปล่านะฮะ ก็มีแอบกังวลอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็เหมือนกับว่าอยากให้สถานที่แห่งนี้นะครับ มีการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเหมือนปัจจุบันนี้มันจะรกร้างอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อเลยกันนะครับ กับไอเนสเจ้าหนูน้อยตัวนี้ นะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการผจญภัยของเจ้าหนู Alba กับเพื่อนซี้อย่างไอเนสนะครับในตอนต่อไปนะครับก็สามารถที่จะรอติดตามกันได้เลยนะครับว่า2คนนี้จะไปทำอะไรกันต่อนะครับผมโอเคครับหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ